เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ค่ะ ในนามของเครือข่ายพัฒนาระบบงานนโยบาย แผน และการจัดการคุณภาพองค์กร ขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ดังนี้ ที่ปรึกษาเครือข่าย นายเรวัตรัตนการ ประธานที่ประชุมสภาข้าราชการ พนักงานและลูกจ้างมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ปขมท นางสาวปัทมาจักสุรัตน์ ผู้อำนวยการเครือข่ายสายสนับสนุนวิชาการ ปขมท ว่าที่ร้อยตรีสุวิทย์ผิวพันคำ ข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการกองบริหารงานคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะกรรมการบริหารเครือข่าย นางสาวคณิษฐาจูมลี นักวิเคราะห์นโยบายและแผน ชำนาญการ สำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประธานกรรมการ นางยุวดีอุปนันท์ นักวิชาการแผนและสารสนเทศ ชำนาญการพิเศษ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น กรรมการ นายบุญส่งมหัฒนาพร รักษาการแทนหัวหน้างานนโยบายติดตาม และประเมินผล กองนโยบายยุทธศาสตร์และแผน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กรรมการ นางสาวสุมนยา เหเวรารักษ์ หัวหน้างานบริหารและประกันคุณภาพ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กรรมการ นางสาวเสวิตาบุญเชิด ผู้รักษาการแทนผู้อำนวยการกองแผนงาน มหาวิทยาลัยบูรพา กรรมการ ดร.ทัศนวรรณ พลวิรัตน์ นักวิชาการอุดมศึกษา คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตเพชรบุรี กรรมการ นางอมรรัตน์ ตุ่นกลิ่น ผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองนโยบายและแผน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กรรมการ นางสาวศศิภา ทองให้ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ปฏิบัติการ คณะบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี กรรมการ และเลขานุการ ขอเชิญทุกท่านร่วมแสดงความยินดีและให้การสนับสนุน คณะกรรมการเครือข่ายชุดนี้ ในการขับเคลื่อนงานนโยบาย แผน และการจัดการสู่ความสำเร็จร่วมกันต่อไป ขอบคุณค่ะ